สวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาไหว้ปู่เนาะ ไหว้ปู่ไหว้ย่า
มาไหว้ปู่นี่ล่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยได้ถือโอกาสมาสัมภาษณ์คุณแม่หวดซั่นดอกว่าเป็นจั่งใด แนวทางความฝันนี่ฝันไปได้โชคได้ลาภไป มีแนวทางเด็ดๆ อีหยังมาเว้าสู่ฟัง
มีแต่ฝันว่าลูกเอาวิทยุมาให้ เสียงอันวิทยุดังดีดี ก็มีแต่วิทยุเก่าอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ
ใส่ถ่านก็ แต่กี้ใส่ดังอยู่ บัดถอดออกไว้
อ๋อ
เอามาใส่บ่ดังแหม
โอ้ เว้าง่ายๆ ว่าฝันนี่ ฝันเห็นแต่อันเก่าน่ะ ว่าติบ่ทันได้ฝันใหม่อีกแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ ฝัน
มื้อคืนมื้อนี้ก็บ่ทันได้ฝันว่าซั่นเถาะ
บ่
หรือจั่งใด
มื้อคืนนี่ โอ้ จำบ่ได้
อืม
ฝันอยู่
ฝันอยู่มันจำบ่ได้ อ๋อ
ฝัน
ก็ฝันว่าจั่งใดก็เอาเว้าให้ฟังใหม่ก่อนก็
แต่งวดต่องวดนี่ฝันว่าลูกเอาวิทยุมาให้ดังดีดี ฟังเพลง เอาหมอลำมาม่วนแถมนี่ ก็เลยเปิดหมอลำฟัง อันนี้อัน ฮอดมื้อเช้ายายเลยว่า อุ๊ย น่าไปเบิ่งเลข ไปเบิ่งเลขอยู่วิทยุก็น่า มันเลขท้าย 160
โอ้ ไปเบิ่งมาแล้วว่าซั่นเถาะ
ไปเบิ่งมาแล้ว มื้อวานนี่ 160
โอ้
ฝันต่องวดเลยเด้ว่าลูก
เลขนี่อยู่วิทยุเลยบ่นี่
เออ อยู่วิทยุ 160 เลขท้ายมัน
โอ้
160
160 เลยว่าซั่นเถาะ
เออ
โอ้ แสดง
มันสิออกเลข
แสดงว่าสิออกคักๆ แล้วว่าติ
116
วิทยุนี่ก็วิทยุอีหลีว่าซั่นเถาะ
วิทยุอีหลีล่ะ วิทยุเก่า แต่ว่ายายถอดถ่านออกไว้ แต่กี้ดังดีคือหยังนี่ บัดเอาถ่านใหม่มาใส่บ่ดังแหม
โอ้
คือหยังกัดสายมันรู้นี่
เว้าง่ายๆ ว่าวิทยุเก่าที่อยู่เฮือนเจ้าของนี่
เออ
ก็เลยฝันว่าซั่นเถาะ
ก็เลยฝันว่าลูกเอามาให้ แต่ว่าเคียงใหม่ๆ มันเอามา ก็เลย
อ๋อ อยู่ในความฝันน่ะเป็นเคียงใหม่ๆ ว่าซั่นเถาะ
เออ ดังดีดี ม่วนคือหยังนี่
โอ้
เอาหามึงเอาวิทยุมาใส่ เอามาให้เจ้าฟังล่ะแม่
เออ
ก็เลย แม่กูก็ได้วิทยุเสียงดี
โอ้
ตื่นขึ้นมามื้อเช้า
ลูกชายว่าเอาวิทยุมาให้ฟัง
แม่นเจ้าของฝัน
ให้แม่ฟังนั่นล่ะว่าติ
ก็เลยว่าอั่น เขาก็เลยว่า อีแดงเลยว่า แม่ใหญ่เจ้าคือบ่ถามอายุบักยุ้ย
เออ
บักยุ้ย อายุมันก็สิบ่ 37 นี่บ่
โอ้
37 นี่ล่ะ
อายุ 37 ปีว่าซั่นเถาะ
37 38 อย่างไร
เออ
เออ ลูกชายแม่ใหญ่
อ๋อ ลูกชายแม่ใหญ่นี่
เมื่อมันสิออกอายุมันก็บ่จัก แต่ว่าสิซื้อไว้อยู่เด้เนาะ
เออ อายุ 37 ปีว่าซั่นเถาะ
37 นี่ล่ะบักยุ้ย อ๋อ กับบักโน่ บักโน่ กับบักยุ้ย กับบักโน่ปีเดียวกันไหม
อ๋อ
เขาก็สิรุ่นเดียวกัน
อายุ 37 ปี
เออ
โอ้ แล้วการ
37 38 อย่างไร
เลขวิทยุอีหยังก่อ
160
160
160
เลขวิทยุนี่ 160
160
อายุ 37 ปีว่าซั่น
เออ เฮาก็ซื้อเป็น หามันออกเป็นล่างเป็นนั่นเนาะ
ถ้ามันเป็นล่างเป็นบนก็ลองเบิ่งหั่นล่ะ ลองเบิ่งเอา
ก็ลองเบิ่ง
ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอาหั่นล่ะ
เออ
โอ้
เที่ยมันออกเนาะ 160 เลขวิทยุ
เออ เที่ยมันได้โชคเนาะคุณแม่เนาะ
เออ หามันเพิ่นให้โชคให้
หาเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
โอ้ แต่มันทุกข์มันยากกัน แม่ใหญ่ก็จ่มไหว้หัวบ่อน โอ้ย ซื้อเลขก็บ่ถืกจักเที่ย
โอ้
หลายงวดแล้วซั่นดอกว่า
เออ งวดนี้
คือว่ามาโปรดภายนะปู่ก็ได้
งวดนี้ล่ะคุณแม่
ฝันว่าลูกเอาวิทยุมา
เออ โอ้
บัดนี้เนาะ อันอีแดงเลยว่าเจ้าบ่ซื้อเลขอายุบักยุ้ยแม่ใหญ่ว่าซั่น
เออ
แต่ว่าก็บ่แน่นอน สิถาม
ก็บ่แน่
มันได้จักปี
โอ้
สิถามแม่นาง
ก็ต้องถามเบิ่งอีก